สวัสดีชาวฟุตบอลทุกท่านนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันเสาร์ฮะ วันนี้โอ้โห เจ็ดคู่ มากองอะไรกันวันนี้ จะมีคู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่สามทุ่ม คู่สามทุ่มมีสี่คู่แล้วก็ คู่ห้าทุ่มครึ่งมีหนึ่งคู่แล้วก็ปิดท้ายคู่ตีสองอีกหนึ่งคู่ แล้วก็ไปที่คู่แรกฮะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ฮะรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันฮะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ฮะ เจอกันทีไรไม่ใช่งานง่ายของลิเวอร์พูลฮะแต่สำหรับคืนนี้ ลิเวอร์พูลฮะ ทำได้แน่นอนฮะแต่ว่าจะ กินยากนิดนึง คิดว่าน่าจะจบกันที่ สองหนึ่ง ฮะแต่ว่า สองหนึ่ง แบบ เหมือนเดิมฮะอาจจะ นาที เจ็ดสิบ แปดสิบ ฮะอาจจะเกือบนาทีบาปเลย ลิเวอร์พูลเฉือน สองหนึ่ง ฮะคู่ที่สองฮะสามทุ่ม ไบรตัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะสเปอร์เล่นยูฟ่าฮะโอ้โหทำผลงานได้ดีมากฮะคู่นี้ฮะไม่ต้องคิดเยอะสเปอร์ เจอชัยฮะ คู่สามทุ่มฮะอีกหนึ่งคู่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ ฟอร์มของคริสตัลพาเลซก็ เน้นออกเสมอแต่ว่านัดนี้ พาเลซจะชนะแล้วนะฮะ คืนนี้พาเลซฮะ เฉือน สองหนึ่ง แล้วก็คู่สามทุ่มเบอร์ลี่ฮะเปิดบ้านพบฟอเรสต์ฟอเรสต์ฮะกุนซือใหม่อย่างแอนฮะ คืนนี้น่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้ฮะ คืนนี้ฟอเรสต์ฮะ ขอแบบ สามศูนย์ แล้วกัน โหดๆเลยฟอเรสต์นัดนี้ แล้วก็คู่สามทุ่มคู่สุดท้ายฮะ วูฟแฮมตันนะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด ไม่ต้องคิดเยอะฮะวูฟ อัดแน่นอน วูฟอัดแน่นอนฮะเก็บกดมาหลายนัดฮะเพราะว่า ผลงานไม่ค่อยดีคืนนี้ในบ้านวูฟเดือดแน่นอนวูฟ สามสอง ฮะเฉือนหน่อยๆแล้วก็มาที่คู่บิ๊กแมตช์สำหรับคืนนี้ฮะห้าทุ่มครึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดฮะรับการมาเยือนของเชลซี เชลซีฮะ ยูฟ่านัดแรกฮะออกไปเยือน บาเยิร์นฮะแพ้ไป สามหนึ่ง ฮะ ดูฟอร์มแบบสู้ไม่ได้ฮะ แต่ในลีกฮะอย่างผลงานถือว่าโอเคฮะแต่สำหรับแมนยู นัดที่แล้วก็แพ้ซิตี้มา สามศูนย์ คิดว่าน่าจะเก็บกดฮะสงสัยจะมาอัดนัดนี้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อฮะคืนนี้เชลซี น่าจะเฉือนแมนยูได้ฮะเชลซี สองหนึ่ง นะฮะ แล้วก็คู่ตีสองปิดท้ายฮะ ฟูลแลมฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ง่ายๆฮะ เบรนท์ฟอร์ดกอดชัยฮะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีฮะ สมาชิก